คำแรกองุ่นก่อนเบาๆ นี่เลยจ้า แป้งโมจิ ลองเบิ่งอีกดู สิติดมือบ่ ฉันปั้นได้แล้วนะจ๊ะ ยืดมาก หอมมาก เอาลองเบิ่งบาดนี่ ว้าว นี่เลย ใส่เข้าไปเลยองุ่นจ้ะ คำแรกองุ่นก่อนเบาๆ แบบนี้เลยจ้า แซ่บเลย คำที่สอง เฮ้ย ทำง่าย ทำง่าย นี่ไง เขามีแถมถุงมือให้ด้วยนะจ๊ะ แป้งโมจิ ของเนยลี่ช็อป เอาใส่อันนี้ดู นี่ เข้าไป อึบชึบ อึบชึบ เฮ้ย มันไม่ติดมือ มันได้อยู่ ถ้าใครสนใจนะ จิ้มตะกร้าได้เลยนะ ของเนยลี่ช็อป เขาไม่ได้ใส่สารกันบูดนะ มันมี <coughs> ความหอมของผลไม้นำ แป้งหอม นี่ ใส่มาแล้วแช่เย็นจัก 30 นาที ค่อยปั้น เด้ ดู แบบนี้ ใส่เรดเบอร์รี่ป่ะนี่ แบล็คเบอร์รี่เข้าไป เออ อร่อยอ่ะ เป็นส้มๆหวานๆ หมุนๆติ้วๆ หันดิ ไวยศ อร่อยไม่ติดมือ ไม่ใส่สารกันบูด เอามาแป้งพอดี ไม่หวานมาก ไม่หวาน เป็นหอมๆ เป็นหอมๆ มันๆ แป้งไม่หวานนะจ๊ะ เออ เป็นตะเลียนยุงสีบ่ติดมือนี่ เออ แถมถุงมือมาให้ด้วยจ้ะ เสร็จแล้วก็ใส่นี่เลย แล้วแต่เราจะใส่หยังอะ ตึงตึงตึง ตึงตึงตึง ตึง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  แซ่บแซ่บมันขัดเป็นหอมๆแซ่บ เนียนดีมาก ชึบแบบนี้เลยจ้ะ แบบนี้เลยนะจ๊ะ ใครสนใจจิ้มตะกร้าได้เลยนะคะ ถุงเขาทำดีมาก น่ารักกุกกี่ อีกสักคำ เออ อย่างนี้น่าเล่นหน่อย นี่ ชึบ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  เนื้อแป้งเขาเนียนเนียนดูดิ เนื้อแป้งเขาเนียนมาก ใส่อันนี้เข้าไป ใส่สีแดงเข้าไป ใส่สีดำเข้าไปแบบนี้กะ แบล็คเบอร์รี่ก็เป็นเบอร์รี่นะจ๊ะ แล้วก็ใส่มัดขัดเข้าไป แบบนี้ อร่อย แป้งไม่หวานเลี่ยน แป้งดีเลยนะคะ ใครสนใจนะ จิ้มตะกร้าได้เลยจ้ะ ใครสนใจนะจ๊ะ จิ้มตะกร้าได้เลยจ้ะ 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 จิ้มตะกร้าได้เลยจ้ะ